สวัสดีครับ ขอนำเสนอ Competency Conceptual ครับ เทคนิคที่นำเสนอในวันนี้จะเป็นเทคนิคเกี่ยวกับการใช้ การ์ดรูปภาพครับ เพื่อให้โค้ชชีได้สำรวจตัวเองครับ เทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ ง่ายๆ และสามารถใช้ประกอบการโค้ช ได้ อย่างง่ายๆครับ ตรงนี้เป็นยังไงล่ะครับ เทคนิคนี้คือเป็นการให้โค้ชชีครับเลือกรูปภาพ รูปภาพจากไหนก็ได้ครับ ท่านอาจจะเตรียมรูปภาพเอาไว้นะครับ และให้โค้ชชีเลือกรูปภาพ จากของท่าน หรือรูปภาพในอินเทอร์เน็ตก็ได้ครับ การที่โค้ชชีเลือกรูปภาพนั้น เขาจะเลือกเพราะอะไร ตรงจุดนี้แหละครับ โค้ชจะใช้เทคนิคนี้ครับ เพื่อจะเข้าใจว่าโค้ชชีกำลังพูดถึงคุณค่าของตัวเองเรื่องอะไร บอกความเป็นตัวตนของตัวเองตรงไหนครับ งั้นพอโค้ชชีเลือกการรูปภาพแล้ว ท่านสามารถเริ่มใช้คำถามครับว่าโค้ชชีเลือกรูปภาพนี้มาพูดคุยเพราะอะไร จริงๆคำถามนี้ไม่ได้ต้องการคำตอบจากโค้ชชีนะครับ แต่ต้องการให้โค้ชชีได้พูดถึง มุมมองของตัวเอง หรือจุดตัดสินใจเลือกของตัวเอง กับรูปภาพที่เขาเลือกมาคุยครับ รูปภาพนี้บอกความเป็นตัวตนของโค้ชชีในเรื่องอะไร การบอกความเป็นตัวตนก็จะทำให้โค้ชได้ยินว่าโค้ชชีกำลังพูดถึงข้อดีจุดเด่นอะไรของตัวเอง รวมทั้งโค้ชชีก็ได้ยินสิ่งที่ตัวเองพูดด้วยเช่นเดียวกันครับ การที่ทั้งโค้ชและโค้ชชีได้ยินหัวข้อหรือคำพูดที่เป็นประโยชน์ของโค้ชชีร่วมกัน ก็จะทำให้โค้ชสามารถหยิบคำนั้นมาพูดคุยต่อกับโค้ชชีได้ครับ แน่นอนครับยังสามารถใช้คำถามอื่นๆต่อไปกับรูปภาพนี้ได้อีก เช่น แล้วโค้ชชีล่ะครับคิดกับรูปภาพนี้อย่างไร การคิดบางคนถนัดการคิดจะตอบการคิดได้ดี แต่บางคนไม่ถนัดการคิด เราอาจจะถามว่าแล้วโค้ชชีรู้สึกกับรูปภาพนี้อย่างไร เพราะบางคนใช้สมองส่วนคิดเยอะ บางคนใช้สมองส่วนความรู้สึก ลักษณะของโค้ชชีที่ไม่เหมือนกัน คำถามนี้ก็เป็นคำถามให้ท่านเป็นทางเลือกครับ จุดประสงค์ของการที่ทำให้โค้ชชีพูดคุยเรื่องของตัวเอง ความคิดของตัวเอง ความรู้สึกของตัวเอง หรือความเป็นตัวตนของตัวเอง ผ่านรูปภาพนี้ ก็เพื่อที่จะทำให้ โค้ชได้ข้อมูลจากโค้ชชี พร้อมกับโค้ชชีตระหนักรู้ ถึงศักยภาพของตัวเอง และคุณค่าที่ซ่อนอยู่ออกมาได้ครับ รูปภาพนี้ทำให้โค้ชชีนึกถึงเรื่องอะไร อันนี้แหละครับกำลังเชื่อมโยงครับ เชื่อมโยงไปว่าโค้ชชีอาจจะเล่าบางอย่างที่เป็นเรื่องของตัวเองประทับใจ เล่าบางอย่างที่ตัวเองประสบความสำเร็จ หรือเล่าบางอย่างที่ตัวเองเคยผ่านเหตุการณ์นั้นมาเพราะอะไร จุดนี้แหละครับกำลังจะใช้การ์ดรูปภาพเป็นมีเดียเป็นช่องทางที่โค้ชกับโค้ชชีพูดคุยกัน แบบอิสระ เพราะอะไรครับ เพราะไม่ได้เป็นคำถามเฉพาะเจาะจง แต่เป็นคำถามเพื่อให้โค้ชชีพูดถึงมีเดียที่เป็น ส่วนกลางเป็น ของที่ไม่เกี่ยวข้องกับคำถาม เป็นการที่โค้ชชีเลือกแล้วจินตนาการสิ่งที่ตัวเองเลือกหรือคุณค่าของตัวเองเทียบกับรูปภาพ ก็จะเป็นเทคนิคหนึ่งครับที่โค้ชหลายๆท่านใช้ประกอบการโค้ชจะทำให้บรรยากาศของการโค้ชอยู่กับข้อมูลที่เป็นคุณค่า ข้อมูลที่เป็นตัวตนของโค้ชชี และทำให้โค้ชชีเห็นตัวเองชัดเจนมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ หากท่านมีหลายรูปภาพก็สามารถใช้หลายรูปภาพประกอบการโค้ชของท่านได้ หวังว่าเทคนิคการโค้ชด้วยการรูปภาพวันนี้ คงจะทำให้ท่านสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการโค้ชที่ท่านดำเนินการอยู่ได้ บางส่วนครับ ขอบคุณครับ